ดิวอริสราตอกกลับชาวเน็ต ดราม่าจุดพลุ ลั่นไม่ต้องงง ฝากบอกเผื่อลืม หลังโดนจับผิด คอมเมนต์ดราม่าในไอจีปลิวหายไร้ร่องรอย กว่า สี่สิบ คอมเมนต์ ลั่นไม่ต้องงง ไล่ลบคอมเมนต์เอง ฝากบอกเผื่อลืม ไอจีส่วนตัว ดราม่าถล่มเละเป็นโจ๊กจนได้ กับการจุดพลุฉลองเซอร์ไพรส์วันเกิดของนางร้ายสุดเซ็กซี่ ดิวอริสรา ที่บริเวณริมน้ำโรงแรมแห่งหนึ่งที่บางปะอินอยุธยา แต่ชาวบ้านในละแวกนั้นกลับไม่เซอร์ไพรส์ด้วย เพราะการจุดพลุในวันเกิดดังสนั่นหวั่นไหว ขนาดเสียงดังข้ามอำเภอ แถมช่วงเวลาจุดพลุตอนสี่ทุ่ม ซึ่งหลายบ้านกำลังหลับนอนกันแล้ว ส่งผลให้เด็กหลายคนสะดุ้งตื่น รวมถึงสัตว์เลี้ยง อย่างน้องหมาและน้องแมว วิ่งตกใจหนีเตลิดเติดเติง ออกจากบ้านไป จนสาวดิวต้องออกมาขอโทษผ่าน Instagram ส่วนตัว ล่าสุดกลับมีชาวเน็ตตาดี สังเกตจำนวนคอมเมนต์ใน Instagram ของสาวดิวที่โซเชียล ไอ จี เข้าไปต่อว่า และตำหนิถึงการจุดพลุเซอร์ไพรส์วันเกิด พร้อมทั้งคอมเมนต์ถามกลับว่า อะไรคือเข้ามารอบแรก คอมเมนต์ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก คอมเมนต์ ตอนนี้เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คอมเมนต์ งานนี้สาวดิวไม่ปล่อยให้สงสัยนาน รีบเข้าไปตอบกลับว่า ไม่ต้องงงค่ะ ลบเองค่ะ เผื่อลืมนะคะ Instagram ส่วนตัวค่ะ อ่านอันไหนและไม่อยากเก็บไว้ก็ลบออก แค่นั้นง่ายๆเลยค่ะ สมกับการเป็นสาวแซ่บแห่งปีจริงๆ สำหรับสาวดิวอริสรา ตอบแซ่บในฉบับนางร้ายสุดเซ็กซี่ กับดิวอริสรา